การแสดงของวงโปงลาง โรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราช
พี่น้องเอ๋ย ฮีตผู้ไทโบราณเค้าพ่อแม่เฒ่าเพิ่นสืบมา อย่าได้ไลถิ้มป๋าให้ต่าวมาสืบคองไว้ บรรพชนเพิ่นฮีได้สอนสั่งบ่ให้สูญ อนุรักษ์แต่เดิมพู้นจนมาฮอดมื้อนี้ โอ้ยดีฮ้ายผู้ไทเอ้ย ผู้ไทเอ้ย แรกนะคะก็จะเป็นการฟ้อนผู้ไทยแบบ ดั้งเดิมค่ะแบบดั้งเดิมคือมีแต่กลองมีแต่ปี่ภูไทยนะคะแต่ประยุกต์เข้ามาโดยมีเบสเข้ามาร่วมด้วยนะคะและชุดการแสดงที่สองนะคะที่ต่อมาจาก ผู้ไทยลำมาแรกครับเป็นชุดการแสดงลำแพรวากาฬสินธุ์นะคะซึ่งท่วงท่านี่จะเป็นแบบคล้ายๆการทำท่าอะไรประมาณนี้นะคะ
มีการหักผ้า
ยังประเด็นในน้ำตู่ปนันติค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ
ชื่ออะไรคะ
เด็กชายแทนบุญ ศรีนนท์ครับ ชื่อเล่นคิวครับ
ยังไม่ได้ถามชื่อเล่นนะคะ ชื่อเล่นน้องคิวนะคะอยู่มอไหนแล้วลูก
มหนึ่งครับ
มหนึ่งทับ
ทับเก้าครับ
เลขที่
เลขที่เก้าครับ
ครูประจำชั้น
ครู
เออจำว่าได้ระวังไว้ครูมันหลายคนอยู่ได้นี่ อ๋ออ๋อคุณครูประภาศรีวิเวกนะคะ จะมาเดี่ยวแคนลายอะไรลูก กับว่าให้ไม่น้องแล้วนี่ก็ได้ จะมา
สุดคะแนน
สุดสแนนเหรอคะ อ่ะ อยู่นี่เลย อ่ะจวดจัดฟัดบึ้มให้ได้ค่ะ
สวดๆจักบาทแน่จ้า ขอบคุณค่ะ สวยๆจักบาทนะจ้า ขอบคุณค่ะ
ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองแล้วก็รางวัลชมเชยครับ
อ๋อ สุดยอดจริงๆ อยากรักพี่ตัวบุญขอขอบคุณ แฟนมีมากมาย ก็อย่าจะสูนเด้ออายเรื่องผู้ชายนั่งเว้าบ่แม่นอายมีแฟนอย่าอยู่ทุกบ้านไปบ่อย่าขี้ตัวในบอกแล้วบ่มีครอบครัวในบอกแล้วบ่มีครอบครัวหนูยังจะอยู่น้องหน้าเป็นเป็นคนนี้อยู่ของน้ำเย็นคนนี้อยู่ของน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่ค้าตำสุกเขาอยู่ในห้องเขาสวยน้ำใจเขาอยู่ในห้องเขาสวยน้ำ